เดี๋ยวก็ถ่าย พี่เขาหน่อยครับ พี่เขาหาปลาไหล พี่เขาหาปลาไหลด้วย ปลาไหลได้ไหม ลูกพี่ได้บ่ได้ครับได้ได้ไหนไป
ยังเลยครับ
ยังเลยบ่ขอถ่ายวิดีโอน้ำแน่เด้อ
เอาเลยครับเอาเลยครับ เพิ่งมามาหนึ่งครับ
อ๋อมาตมาบางหนึ่ง
ครับ
อยู่นี่คือมีปลาไหลอยู่บ่ได้นี่
นี่ครับ
อยู่ในนี่มีมีปลามี
มีครับมีอยู่
มีปลาไหลอยู่
ครับ
อ๋อ ครับผม ไปหน่อยอันนี้ก็เป็น หาพี่เขามาหาปลาไหลนะครับผม อยู่รอนี่มียูทูบเบอร์เขามาถ่ายในบ่ครับ
บ่ครับบ่มีเลย
บ่ บ่มีบ่
จ้ะ
นี่เป็นครั้งแรกตัวสั่ง
ไม่เห็นจ้ะ
<laughs> นี่ผมก็ขออนุญาตพี่เขาถ่าย แป๊บหนึ่งครับ อืม อ๋อเสียบแล้วต้องหมุนหมุนดูเลย อืมหายากบ่ครับผมนี่ คิดว่า
ยากอยู่ครับ
ยากอยู่
ครับ
โอเคครับผม ก็
เป็นบางที
เป็นบางที
ครับบางทีก็น้ำมันลึกมันเห็นรูครับนี่รูมันหารูไม่เจอ
หาลูกไม่เจอ
ครับ
พี่อยู่บ้านไหนครับนี่
จ้ะ
พี่อยู่บ้านไหน
ผมไม่มีนะครับผมเป็นคือทั้งนี้
หนองบัวบาน
แม่น
คนโคราชบ่เนี่ย
ไม่ใช่ภูมิ
คนชัยภูมิบ่
จ้ะ
พูดออกเหมือนโคราชเลย
ก็ติด ติดอยู่ฝั่งแม่น้ำชีของชัยภูมิกับโคราช
สะพอสำเนียงออกโคราชผมมาจากโคราชแหละ
แม่นบ่
แม่นแม่น ผมมา ผมมาไอ หาพี่ชายอยู่บ้านนี่
วันไหน
อยู่บ้านหนองบัวบานนี่แหละ
ใครครับ
แดงน่ะลุงแดงน่ะ
ลุงแดง
ใช่
แดงหวันเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้ลูกพี่ผมเลยน่ะ
อ๋อนั่นเป็นเป็นอันนั่นเป็นพี่ชายผมเอง
ไม่ใช่นะ
ครับผม
ผมเป็นลูกน้องเรา
อ๋อ
จ้า
โอเคโอเคอ่ะรถเขาหนีผมแล้ว <laughs> งั้นเดี๋ยวผมไปไปก่อนเด้อ
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ครับ โอ้หาลูกยากผมครับพี่
ครับหาดูยากโพด รถถอยกลับบ้านไปแล้วนะครับเดี๋ยว ตามไป คลิป คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรา กลับไป บ้านกันก่อนนะครับ นู่นรถเขากลับไปถึงนู่นแล้วนะครับ นู่นบรรยากาศ เมื่อกี้ก็เป็น คนในหมู่บ้านของพี่ชายนะครับผม นู่น ไปแล้ว นี่ก็เป็นวิถีชีวิตพื้นบ้านนะครับผมชีวิตพื้นบ้านที่ การงม งมหอย โอ้แถวนี้มีแต่คนมาหา ปูหาปลานะครับหาปูหาปลาหาหอยนะครับ ให้ได้ใช่ไหม หายไม่อยู่
เออ
นี่ครับอุปกรณ์ก็จะมี นี่ฮะจักรยานมีมีดนะครับผม มีดพระ อันนี้หาอะไรมันหารูเนี่ย
จ้ะ
อ๋อหารูมัน อ่ะแล้วแล้วบอนี่เป็นเป็นของใครครับผมเนี่ย
ฮะ
มีเจ้าของไหมบอเนี่ย
มีครับ
อ๋อบอนี่มีเจ้าของแต่ว่าตรงตรงกลางน่ะไม่มีเจ้าของ
แม่น
ตรงกลางของหลวงนะ
ของหลวง
อ๋อ ตรงกลางเป็นของหลวง
จ้ะ
พี่อย่าลืมเข้าไปดูพี่เด้ออยู่ในช่องพีพีวิวด้วยครับเด้อ
ตัวไหนครับ
ช่องพีพีวิว
พีพีวิว
ใช่ช่อง YouTube พีพีวิว
ครับผม
ครับแล้วผมจะเอาไปลงไว้พี่อย่าลืมเข้าไปดูได้
ครับ พอดีผมไปแฟนครับไอ้ผู้บ่าวอีสานดิ
ผู้บ่าวอีสานเนี่ย
แม่นสีเกตนี่
สีเกตผมผมยังไม่ได้เคยดูเลย
แม่น
ผู้บ่าวอีสานเนี่ย
แม่นอีสานออเลาะนะ
แล้วผม ฮะ
บ่าวอีสานออเลาะ
ฉันออเลาะ
บ่าวอีสานออเลาะ
บ่าวอีสานออเลาะอ๋อได้ได้เดี๋ยวผมเข้าไปดู
แม่น ครับ มันมีแบบวิธีแบบบ้าน มันอย่างนี้แบบที่หากินหายากแบบอย่างนี้แหละหากินธรรมชาติ
อ๋อ ได้ได้
ครับผม
ผมเคยดูแต่อีสานบ้านผือน้อยแล้ว
มันน้อยนี่นะ
ผือน้อยนี่แหละนายสุรินทร์มั้งป่าป่าเขาเขา
โอ้
มียูทูบเบอร์อยู่เหมือนกันนะ
ครับ
ครับผมผมผมเห็นอยู่คนหนึ่งน่ะ
ถึงว่ามันอยู่อีน้อยเนาะตัวนี้ ว่ามันแทงไปแล้วตัวหนึ่ง
อ๋อ มันชอบอยู่ตามขอบแบบนี้เนี่ย
ก็ มันถูกจะทำ
อ๋อ
นานนพอดีเลยได้ถ่าย ยูทูบ เลยดิ
อืม
ถ่ายลงเลย
นี่ก็นี่ก็ถ่ายเอา
จ้ะ
พอได้อยู่ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับที่ ชาวบ้านแถวบ้านหมู่บ้านหนองบัวบาน อ่าจังหวัดสุรินทร์นะครับผมที่ ก็หากินกันไปนะครับตาม อ๋อนั่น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 ไงนั่นไงนั่นไงตามวันว่างนะครับนั่นนั่นอะไรนั่น
ปลาดุก
อ๋อแกจับได้ไหมนะ อุ้ยอ๋อ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
บ่
ไม่ได้ซ้ำมันไม่มีแหเนาะ
บ่ปลาดุกน้อย
อ๋อปลาดุกน้อย
จ้ะ
อ๋อปลาดุกปลาดุกเล็กนะครับพี่เขาไม่สนใจ ไม่สนใจปลาดุกน้อย อ๋อถ้าถ้ามันไม่ใช่ของหลวงนี่เบิดไปละมั้งป่าผมเอ้ยไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ของส่วนตัวผมว่าเบิดไปแล้วป่า
หมดแล้วจ้ะหมดแล้ว
เนาะไม่เหลือดอกเนาะ
จ้ะ แม่นครับ
อันนี้มันเป็นบ่อส่วนตัว มีใครกล้ามาเอา
กับพี่น้องทั้งนี้แหละผมเป็นหลานเขา
อ๋อ
ไม่ใช่หลานเขยหรอก โอ้ยใช่ละ มันก็ยังบ่มีเมียขึ้นไปข้างบนพุ่น
ไม่ธรรมดาหรอกเลย หารูได้พร้อม แต่หาได้จักตัวหนึ่งจะเฮได้เลยแล้ว นี่นะครับ
แข้งไม่เขา
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะได้ปลาสักตัวหนึ่งนะครับ ในบ่อที่ ไม่แน่ใจว่าจะมีเยอะหรือไม่นะครับแต่ว่าพี่เขาว่ามีอยู่นะครับมีเยอะอยู่ แต่ว่าเราต้องหารูก่อนหนึ่งวันนะครับถึงจะได้ปลา แต่ผมต้องไปถ่ายทางนู้นก่อนครับถ่ายอ่า น่าจะอยู่ทางด้าน ด้านขวานะนี่น่าจะ นี่ปลาผุดแล้วบ่อนี้มันเป็นบ่อส่วนตัว นี่ มือปราบผมก็ลุยมาหมดแล้ว อันนี้ก็มีแต่บ่อส่วนตัว อันนี้เรียบร้อย กลับแล้วนี่ทีเนี่ย
ร้อนร้อนร้อน
กลับ พี่ผมกลับก่อนเด้อกันเด้อ ครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับ
ไม่สวยเลย
สวยสวยเป็นยังไงเหนื่อยบ่งอมบ่
เมื่อย
เหนื่อยเนาะไปทุ่งนามานะครับวันนี้
เมื่อยแห้งแห้งพี่น้องเมื่อยแห้ง
เมื่อยแห้ง
แดดสุรินทร์ร้อนแรงบ่วะ
เมื่อยแห้ง
แดดสุรินทร์กระดอดแดดเล่าได้แห้งกัน
ซ้ำกัน
ซ้ำกันเนาะฮ้อนจิ๊ดเลยเนาะ
ซ้ำกันฮ้อนแบบโอ้
ว่าจะอยู่ถึงดวงอาทิตย์
เออ แมนอยู่
ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง
ฮ้อนออกร้นเลย
อันนี้พระเอกพระเอกอะใส่หมวกเป็นอะไรนะคาร์บอย
ฮ้อนเลย
คาร์บอยนี่คาร์บอยยังเหนื่อยเลย
คำนุ่งเสือแขนยาวไว้นะใครแน่
ไปขี่งัวได้สามตัวตัว
<laughs>
ชิงว่าได้สามตัว
อ๋อบ่ไหว
นายหวย
ฮ้อนอาบน้ำเด้อกันฮ้อนมาอาบน้ำ
ไปเดินลุยไปไปเดินลุยไอ ไปเดินเลาะห้วยเนาะไม่รู้จักว่าห้วยไหนไม่รู้จะเรียกว่าห้วยอะไรดี <laughs> เรียกว่าห้วยหนองบัวบานนั่นแหละ
ถูกต้องแล้วนั่นแหละถูกแล้ว
ฮะ ห้วยหนองบัวบานนะ
เออ
อ๋ออยู่บ้านหนองบัวบาน
อ๋อว่าว่าถูกอยู่
บอกว่า <laughs> ถูกอีก
เออถูกแล้ว
อันนี้นี่พี่นางก็เฮ็ดหยังให้กินบุญนี่อีหยังนี่
ต้มปลา
ต้มปลาบอกเขาเปิดเลยนะ
ปลาเลี้ยงสด
ปลานี่แหละที่ต้องการที่ต้องการนี่แหละ
คนหมักป่า
ปลานิลสดๆ
คนอะไรคนหมักป่า
เฮ็ดปันว่าถึกใจปันว่าเดาใจถือกันโลด
เรื่องป่า ดี
ๆแล้วอาหารประจำพื้นบ้าน
อืม
อันนี้กินเมนูปลาอาหารพื้นบ้าน
แล้วว่าต้ม
เต้มันก็อยากให้
แซ่บแซ่บแซ่บครับผมเมนูปลานิลเนี่ยแซ่บแท้
แล้วต้มแล้วว่าทอดแล้วว่าหนึ่งนี่ละ
อืม มักคักกับอัน
มักคักเหรอ
ของมักเพิ่น
ของมักมักปลามักกินปลา
มักป่าค่ะ
เป็นอะไรยูทูบเบอร์สองคนเมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยแห้งเนาะ
เมื่อยแต่สู้ๆ
เมื่อยแต่สู้ๆ
เมื่อยแต่สู้ๆแล้วสิมาใหม่
เออสิมาใหม่เนาะ เออ
อยู่ดีมีแฮงมาใหม่เมื่อหนาเมื่อไม้มาใหม่
พุ่นเด้พุ่นเด้เหนื่อยไหม
เมื่อยอยู่ เมื่อของเงินก็จะพากันง้อม
ดู ดูรอยดูรอยยิ้มกับเอ่อคำพูดเด้อ
ครับพูด เมื่อยอยู่เมื่อยอยู่ หมดแรง
โอ้ยไม่ได้ตากแดดนานแล้วนะ
หมดแรง
ไม่ได้ตากแดดโดนเลย
เออ
อยู่แต่
ก็เลย
อยู่แต่ในเมืองเนาะ
ว่าให้อยู่นี่อยู่นี่อยู่ดีไม่แห้งข่อยก็บ่
ยังบ่ได้เมื่อเฮ็ดนาสิบกว่าปีแล้ว
ข่อยก็บ่ได้คิดว่าข่อยจะอยู่ในเมืองตลอดดอกครับนี่แหละก็เป็นงานถ้ามันเฮ็ดหยังผ่านสำเร็จมันเราก็ไปได้เรื่อยๆครับ
บ่ได้อยู่ บ่ได้อัน
นะครับก็ประมาณนี้นะครับคลิป
ไปเฮ็ดนาสิบกว่าปีแล้ว
ออกแกไปบอกมันนี่หรือว่าไปแต่กระเตคนเดียว
บ่ได้ตากแดด
ไปคนเดียว
ไปคนเดียว
คลิปกลับมาจากท้องไร่ท้องนาก็ประมาณนี้นะครับเหนื่อยๆงอมๆคลิปก็จะงอมๆแบบนี้ครับเหนื่อย
แต่มีโอกาสมาเที่ยว
ค่อนข้างล้า เหงื่อแตก
บ่น้อยใจดอก
ร้อนมากๆนะครับผม
อยู่อยู่นู่น
เข้าใหม่เข้าใหม่
อยู่นู่นนั่น
ก็สนุกดีนะครับออกมา adventure นะครับช่วงว่างๆนะครับผม
ช่วง ไปวันเป็นวันก็ได้
บ๊ายบายนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆบ๊ายบายครับผม
ไอ้ทั้งนู่นเขาก็จะไปทุกวันน่ะนะเราก็บอกไปวันเป็น